1,000
ใครเบสแตกบอกเลยนะเหลืออันหนึ่ง
พี่คะ
ครับ
เดี๋ยวตอนหนูจะไปขายปลาหนูเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งไหม
ว้าวน่าสนใจ
น่าสนใจใช่ไหมาสนใจก่อนหนูไป
น่
จ้ะอย่าบอก นี่ <coughs> หนูวอร์มคอก่อน มันเป็นเรื่องราว adventure ครับพี่ คือหนูอะ ตอนนั้นอะในเรื่องราวมันเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงหนูเทียบเป็นหนูสมมติหนูเป็นเชฟ หนูตอนนั้นหนูเป็นเชฟหนูเสร็จแล้วหนูต้องออกไปหาวัตถุดิบหนูก็เลยขับรถหนูก็ขึ้นรถไปหนูก็ขึ้นรถปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับไปประตูปักปัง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 เสร็จหนูก็ขึ้นรถพอหนูขับรถหนูก็ขับ เสร็จแล้วหนูก็เลี้ยวหนูก็เลี้ยวหนูก็เลี้ยวเอี๊ยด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 อย่างเงี้ยครับพี่เสร็จแล้วจังหวะที่หนูกำลังเลี้ยวใช่ไหมหนูก็เห็นมันมีไก่ตัวนึงตัวเล็กๆตัวเล็กๆวิ่งอยู่ที่ข้างพื้นข้างล่างมันกำลังวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กป๊อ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 กมันวิ่งอยู่อย่างงี้ครับแต่แล้วจังหวะนั้นหนูก็แบบหนูก็ขับรถมาบุ้มบุ้ม จังหวะนั้นหนูต้องเบรกเลยครับหนูเบรกเอี๊ยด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 เลยหนูต้องอันนี้เลยหนูต้องลงไปจับไก่ใช่ไหมหนูก็เลยเปิดประตูลงปั๊บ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 ปิดปังแล้วหนูก็วิ่งตามตอกแตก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 ป๊อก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 ไก่ก็ร้องไก่ก็วิ่งหนีหนูหนูก็วิ่งตามตอกแตกตอกแตกตอกแตกไก่ก็ป๊อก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 เสร็จหนูก็วิ่งตามเสร็จหนูก็โดดจับจับจับปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บเสร็จแล้วหนูก็จับเสร็จจับเสร็จไก่ก็ร้องป๊อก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 พอหนูจับได้เสร็จแล้วปุ๊บหนูก็ถอนขนถอนขนไก่มันก็ยังร้องอยู่ป๊อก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 หนูก็เอาขึ้นรถหนูก็เอาขึ้นรถหนูก็เอาขึ้นรถเสร็จหนูก็ปิดประตูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วหนูก็เลยจะขับรถกลับบ้านมาทำอาหารหนูก็เลยขับรถ
ดูเหมือนกันเราจะเหนื่อยตอนไหน
นะคะแล้วพอหนูถึงบ้านปุ๊บหนูก็เปิดประตูบ้านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหนูก็ลงเสร็จปุ๊บหนูก็ลงเสร็จแล้วหนูก็จะไปตั้งหม้อเพื่อที่จะต้มไก่ทำอาหารใช่ไหมคะแต่คือพี่รู้ไหมคะว่าที่ไก่ที่หนูจะมาไม่ไก่ธรรมดามันเป็นไก่ตัวพิเศษมากแล้วหนูก็เลยต้องใช้หม้อที่ไม่ใช่หม้อธรรมดา มันเป็นหม้อใบเบลเริ่มเลยครับพี่มันไม่ใช่หม้อเฉยๆนะ มันเป็น หม้อ ครับพี่ใช่
ไม่ใช่หม้อ
ใบเบล
โอเคไม่ใช่หม้อแต่เป็น
คือจุดพีคคือแค่คำว่าหม้อใช่ไหม
โทษพี่โทษโทษโทษ
ต่อยกูทำไม ต่อยกูทำไม
อ่ะจบยังหม้อแล้วไงต่อ
ยังครับ
มา
เติมน้ำหนูต้องเติมน้ำแต่หนูอะ หนูเติมน้ำเฉยๆมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หม้อยังไงครับพี่มันเป็นหม้อแบบไหนนะคะพี่
หม้อ
ได้ครับพี่มันเป็นหม้ออย่างนั้นเลยครับหนูก็เลยต้องเติมน้ำแต่หนูเติมน้ำเฉยๆไม่ได้หนูต้องเติมน้ำแบบน้ำเยอะมากมันก็เลยกลายเป็น อ้าว
อ้าว
ถ้าเป็น
อะไรวะ
พี่ตั๊ด
นึกว่าหม้อนึกว่าเมื่อกี้จะไปทางเอาน้ำหกหม้อเปียกก็เลยเช็ดหม้ออะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
เอาต่อจบยังเติมน้ำแล้วเติมน้ำแล้วยังไงต่อ
อ๋อเสร็จแล้วหนูก็แขกไก่ลงไปไงครับตอมตำตำ
หรือว่ามันเป็นมุกต้องขัดวะแล้วไม่มีใครขัดก็เลยไหลเหรอยังไงวะเดี๋ยวแล้วพยายามจะแบบมุกขัดปะวะไม่ใช่ใช่ไหม
จอมจอม
เอาที่พี่สะดวกครับ
เป็นมุกเน้น
อ๋อมุกเน้นเหรอไม่ใช่ว่าต้องขัดใช่ไหมโอเค
ต่อยกูทำไมมึงต่อยกูทำไม มึงต่อยกูทำไมเมื่อกี้นะ
แล้วมันดังผุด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 หรือเปล่าคะ
ไอ้เฮ้ยจีเดียวมาเหรอ
มา
เออจีเนียวมาวันนี้จีเนียวมา
แล้วมันสุกไหม
ถูกครับ กลายเป็นไก่ต้มแต่ไม่ใช่ไก่ต้มธรรมดา
เอาแล้ว
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ต้ม
อ้าวทีเดียวดักทาง
ใช่เหรอใช่เหรอ
เร็วดักทางเฉยเลยอะไรอ่ะโอ้
ใช่ไหมคะ
ครับได้ครับใช่ใช่ครับถูก
ดักทางเฉยเลย
ถูกของพี่ครับ
ไอ้ตั้ม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ดีครับไม่เหงาดีครับ
หยุดไม่ได้ค่ะขอโทษค่ะ
น้ำจีเอาจีเนียกดน้ำตายดักมุกกูเหรอ เรียบร้อย
หยุดไม่ได้ขอโทษโอ้ยเหนื่อย
เข้าเส้นเข้าเส้นไอ้เงี้ยเรียบร้อยไก่ต้มเข้าเส้นไอ้เหี้ย เรียบร้อย
โอ้โห ดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
อ้าว
ใส่อะไรลงไปในหม้อปะคะ
หมดแล้วว่ะ
นี่หักสองอันติดต่อกันแล้วเนี่ย
ใส่อันนี้ฮะใส่ใบที่ให้
แต่ก็เต็มพอดี
ซานต้าไป
ใบที่ให้ซานต้าด้วย
ไปอะไรวะต้าไป
เอามีคนไม่ทันซานต้า
ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
คือปาดจากเขียงด้วยปะคะ
อุ้ยอุ้ยรู้ลึกรู้ลึก ของจริง
เขาบอกว่านั่งยองๆทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ยองยอง
มองมีเบ็ดเปล่า
จิงกาบองจิงกาบ
ผมมีพี่ผมมีขอเลยฮะ
มาป่าพี่มีรถพี่ลืมไปเมื่อกี้
อ๋อ
เดี๋ยวได้ไปตก
พี่ล็อกค่าอะไร
ปากกาครับพี่ชอบจดอ่ะชอบจด
หนูนึกว่าพี่แท้ตูดยังลบกลิ่นองุ่น